สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ผมกำลังมา อู่ ลุงหนวด นะครับเพื่อนๆ ก็ เป็นครั้งแรกอีกครั้งครับ จริงๆแล้วผมสนุกกับการทำคลิป เนี่ยเดือนที่ผ่านมานะ เพราะว่าแต่ละที่ที่ผมไปผมไม่เคยไป ผมไม่เคย ไม่เคยไปเยี่ยมชมอู่ใครไม่รู้จักใครทั้งนั้น ได้แต่ภาคชื่อเขาแต่ไม่เคยเจอตัวตน ก็ เดือนที่ผ่านมาผมได้เจอ คนมากมาย ซึ่ง ผมก็ว่าผมสนุกกับมันนะ เพราะว่า เจอ พี่ๆน้องๆ มิตรภาพที่ดี นะครับ ก็หลังจากนี้ไปก็จะพยายามเพราะว่าอาทิตย์หน้าที่จะถึงเนี่ย ห้าหก มีนา ก็เป็นรายการ Run Drag แล้วครับที่ บุรีรัมย์ หลังจากนี้ไปก็ รถแต่ละอู่ เริ่มเสร็จ เพราะฉะนั้น ก็จะเริ่มติดต่อผมมา ผมก็จะตะเวนถ่าย ดูกันให้จุกๆไปเลยครับพี่น้องครับ เพื่อนๆครับ ก็ นะครับ น่าจะถึงแล้วข้างหน้านี้ อู่ลุงหนวด เดี๋ยวไปดูครับว่า อู่ลุงหนวดเท่าที่รู้ก็คือ ส่วนใหญ่จะเป็น J นะ Cefiro สองร้อยอะไรเงี้ย ไปดูกันครับว่าเขามีรถอะไรบ้างแล้วก็ จะ เอาไปบุรีรัมย์กี่คันในรายการ Run Drag สองพันยี่สิบสอง ไปดูกันครับ มาถึงแล้วครับ บอกไว้เลยว่าจุกจุกกันไปเลยครับอาทิตย์นี้ เพิ่งจะรู้ว่ามี Rotary Spirit อยู่ตรงนี้แล้วก็ ติดกันคืออู่ลุงหนวด เรามาดูอู่ลุงหนวดก่อนเราติดต่อเขาไว้ ส่วนโรตารี่เดี๋ยว มาดูกันครับว่า ในอู่โรตารี่นี้จะมีอะไร โอ้ใหญ่มากครับ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห คันนี้ไปไหมฮะ
อะไรครับ
คันนี้ครับ
ครับวันนี้รถวันนี้รถต่อต่อสองคัน
ไปด้วย
ไปด้วยสองคัน
โอ้ ครับสวัสดีครับพี่อ้วนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มา อ๋อรถคันนี้ก็อยู่นี่ด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห เอาว่าไป Run Drag กี่คันครับ
ประมาณสิบสามคันครับพี่
สิบสามช่างกี่คน
ช่างสามคน
<laughs> โอ้โห
เสร็จหมดแล้วครับเสร็จหมดแล้วพี่เสร็จหมดแล้วแล้วก็เหลือคันนี้คันเดียวกำลัง
อ๋อก็ ก็คือไปแค่ไปไปเขาเรียกว่าดูความเรียบร้อย
ครับ
อ่ามีปัญหาค่อยว่ากันแต่ว่าก็พยายามที่จะทำให้สมบูรณ์ที่สุดเพื่อที่จะไป
ใช่ครับ ซ้อมก็ซ้อมมาวันวันจันทร์เนี่ยพี่สนามวันจันทร์ที่คลองห้า
อ๋ออันนี้ไปถึงว่าปิดสนามเอง
ใช่ครับ
กี่คันครับไปเนี่ย
น่าจะสี่ห้าคันพี่ไปลองคัน
อืมโอเคอ่ะไม่รู้ว่าตรงนี้อยู่ตรงนี้ละคันนี้ Cefiro
ครับ
จริงๆแล้วเอาเอาว่า step ของเจนะสมัยเนี้ยมันก็น่าจะเหมือนกันไหมหรือยังไง
ก็เหมือนเหมือนกันครับพี่
อ่า
มีลูกมีก้านอะไรเงี้ยครับ
ครับ ลูกก้านเอาเอาว่าแยกเป็นเดิมได้
เดิมได้ครับ
จีนได้
จีนได้แล้วก็
แล้วก็อเมริกาญี่ปุ่น
อเมริกาญี่ปุ่นใช่
เออก็อยู่ที่ลูกค้า
ใช่ครับคันนี้ก็ลูกอเมริกาก้านจีน
อ๋ออ๋อมันก็ผสมผสานกันได้
ใช่ครับพี่
รถที่พี่เคยทำเอาสุดแบบสุดๆเลยส่วนใหญ่จะเป็นของอะไรครับเครื่องอะไรก้านไอ้ก้านลูกก้านไส้ในอะไร
ก็ ก็มีของคันบางลีครับเป็น
ครับ
ลูกซีพีก้านซีพี
อือฮึ
ครับคันนั้นก็จูมาพันพันสองประมาณนี้เลย
โอ้พันสองไปวิ่งยัง
วิ่งโฟซิกอยู่พี่วิ่งมาหลายปีพี่วิ่งอยู่ประมาณแปดศูนย์ครับ
อ๋อ อ๋อ
คันสีชมพูอะพี่ที่เป็นลายจะฮักอะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ครับ
ผมจำไม่ได้หรอก
<laughs>
<laughs> ผมนั่งพากข้างบนจำอะไรไม่ได้หรอกเยอะมากแล้วคันนี้อ่ะคันนี้ประมาณกี่ม้า
คันนี้ก็มาพันสองพี่คันนี้วิ่งโฟซิกพี่เกียร์ลมคันนี้ครับ
โอ้ พันสอง
ของโนราชพฤกษ์พี่คันนี้
คือการทำรถ J พันสองนี้มันก็ไม่ได้ยาก
ใช่ครับของมันก็คือแต่ก่อนต้องอาจจะเป็นต้องเป็นเทอร์โบที่แพงเลยอะไรเงี้ยพี่อันนี้ก็เทอร์โบแซมอย่างเงี้ยพี่อันนี้ก็ราคาก็หลักหลักสามสี่หมื่นก็พันสองได้
อ่า อ๋อ พันสามสี่หมื่นนะเออถ้าแล้วถ้าอ่ะสมมติผมเป็นเจ้าสมมติผมเป็นเจ้าของคันนี้พันสองแล้วนะแต่ผมแบบขออัพเทอร์โบขออเมริกาแล้วใหญ่กว่านี้มันจะมากกว่านี้ไหม
ใช่ครับ ครับ ก็ขึ้นไปอีกเนี่ย
ขึ้นมาอีกนะ
ใช่ครับอันนี้ก็
แต่อยู่ที่ว่าจะลงพื้นได้ไหม
สเปคก็ประมาณนี้ใช่ครับลงพื้นได้ไหม
อืมโอ้โหดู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 ก่อนนะแล้วคันนี้
อันนี้ก็
คันนี้ก็จะเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันฮะ Data Tech
ขอขาวครับ
Data Tech คันนี้กี่ม้าครับ
คันนี้ก็ พันสองหกสิบครับ
โอ้โหเคยทำได้มากสุดเท่าไหร่
ก็มันพันสองแปดสิบอะไรครับเนี่ย
อ๋อแต่ยังมีโปรเจกต์ที่แบบจะไปเหมือนอเมริกาไหมแบบสองพันอะไรเงี้ย
พี่สักพันกว่าพี่แล้วปีหน้าจะเป็นแอลกอฮอล์คันบางลีอะครับ
อืม
แต่ปีนี้ก็ยังวิ่งท่านี้อยู่
ครับผมอืมอ่ะคันนี้อันนี้อีกอ่ะไล่ทีละคันเลยอ่ะคันนี้รถ
อันนี้เอกไม่โดดครับวอลซิ่งครับใช่ครับ
อ้วนรถซิ่งอ๋อที่อ่าโอเค อันนี้ก็กำลังเปลี่ยนเทอร์โบ
ใช่ครับก็เช็คเครื่องใหม่หมดครับวิ่งไปวิ่งงานนี้
อืมครับ
ครับตอนนี้วันพันหกสิบครับ
พัน พันหมดแล้ว
ใช่ครับ
ต่ำกว่าพันไม่เอาแล้ว
มีมีคันนี้พันสองแปดสิบ
<laughs> คันนี้พันสองไปโอ้โหเทอร์โบดูเทอร์โบฮะ
ใช่ครับขโมยสี่ห้า
คำว่าสี่ห้าคืออะไรครับ
เป็นรุ่นครับ
อืม
อี เอ็กซ์สี่ห้า
ตัวเลข สี่ห้า
ใช่ครับอันนี้ใบก็เป็นใช่ครับตัวเลขสี่ห้า
อืม มันเขาวัดจากอะไรอะ
ใบครับ
ใบหมายถึงว่าใบตรงไหนตรงนี้
ใช่ครับ
สี่ห้ามิล
ใช่ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นแปด แปดสิบ หน้าแปดสิบหลังแปดสิบใช่
แปดสิบแปดสิบมิล
แต่มันเป็นรุ่นครับ
อ๋อสี่ห้าเป็นรุ่น อืมคันนี้นี่ คันนี้ก็ตัวโหด
นะครับวันนี้วันนั้นไปวิ่ง Run Drag แต่ยังมีปัญหาออกไม่ได้แต่แต่ไปแก้เมื่อวันนี้ครับวิ่ง
อ๋อ
Run Drag งวดที่แล้ว
ครับ ปัญหาคืออะไรครับ
มีไฟไม่พอครับ
อ๋อโอเค
ครับนี่แก้ไขแล้วครับเดี๋ยวก็ไปลอง
ตรงนั้นก็มีคันหนึ่งแต่คันนั้นไปป่ะ
รถบ้านครับ
อ๋อรถบ้านนะ ผมก็ดูโหดรถบ้าน
ครับ
อ่าแล้วคันนี้
อันนี้รถเจ้าของอะไรดีครับ เอาร้านอะไร
คันนี้ก็พัน
อันนี้เทอร์โบเทอร์โบทีชั่นอันนี้พัน พันสองครับ
Precision ครับ
ใช่ครับเจ็ดหกหกห้า
Precision นี่ของอเมริกา
ใช่ครับ
พันสอง
ใช่ครับ
โอ้โหแต่ละคันนะ
เมื่อวานไปวิ่งมาแต่ track มันเสียอยู่ข้างขวาไปวิ่ง track A ก็วิ่งอยู่เก้าแปดอยู่ ไปซ้อมมาเมื่อวานแต่ก็ยังไม่ได้เพิ่งไปซ้อม
อืม
run แรกแล้วมัน track มีปัญหา
ครับ
หรือวันจันทร์ไปซ้อมใหม่
โอ้โห อ่าคันนี้
อันนี้รถพี่ชายอินเตอร์ครับ
ชานอินเตอร์
ครับอันนี้ก็พันสองกว่าเหมือนกันพี่
คนที่ทำ ท่ออินเตอร์อะไรให้หม้อน้ำให้หลายๆอู่นะ
ใช่ใช่ครับพี่ อันนี้แกขับเอง
โอ้โหเทอร์โบ
ใช่ครับ
อลังการมากคันนี้กี่ม้าครับ
พันสองกว่ามาสองหกสิบเจ็ดสิบอะไรประมาณนี้
กลายเป็น ตอนแรกก็แปดร้อยก็ปกติเป็นเรื่องธรรมดาเก้าร้อยเป็นเรื่องธรรมดาพันตอนนี้พันสองกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว
ใช่ครับ
<laughs>
ถ้ารุ่นนี้ต้องเยอะหน่อยพี่แต่ถ้าเป็นเรเดียนอ่ะพันนึงก็วิ่งได้พี่
อ่าเพราะว่ามากกว่านั้นมันก็ฟรีทิ้ง
มันก็ใช่มันก็แต่ไม่ยางครับ
ครับ คันไหนอีก
มีข้างในครับบางมีครับ
ข้างใน
จริงๆเหลืออยู่แต่ก็อยู่ร้านท่อบ้างพี่
แต่ว่าโอ้โหข้างในนี่ก็รถแข่งมากมาย นะครับรถลูกค้า โอ้โห ตื่นตาตื่นใจมากครับ
ถ้าบางมีเลย แต่วิ่งแต่จูนคืนนี้เพิ่งทำเสร็จนะ
แต่คืนนี้ต้องไปเก็บภาพอีกแล้วเนี่ย <laughs> อยู่ที่กิจเทอร์โบมาไอ้กิจไดโนมาหลายวันละ
ตู่มามืดๆอันนี้ตูนตู่ครับ
อ๋อ โอ้โหคืนนี้คิวยาว ต้องรีบไป <laughs> คิวยาวขนาดเมื่อวานตอนสองทุ่มอ่ะ คือโทรสองทุ่มนะสิบเอ็ดคิว <laughs> ยันเช้า
แต่เขาดึกนี่วันนี้เขาดึกแน่นอนเช้าแน่นอน
ใช่ใช่เช้าเหอะ
ครับอันนี้รถเพื่อนผมเองอันนี้รถรัดครับเจ้าของขับสไลด์เลย อันนี้วิ่งเรเดียน
อืม
แต่คันนี้มาเยอะคันนี้พันสองเหมือนกันเรเดียน
พันสอง
ใช่ครับ
แต่พอมีปากอันนี้ก็ดูมันดูโหดดีอะ
ครับ
ปากแต่ โอ้ลุงหนวด อะไรคืออู่ลุงหนวดครับ
พ่อพี่
อ๋อเพราะคือพ่อทำอู่มาก่อน
ผมทำแล้วก็ตอนเด็กๆก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรก็พ่อทำด้วยก็เลยตั้งชื่อพ่อมีหนวดอะไรก็เลยตั้งชื่อมา
อ่า อ๋อ
ตั้งมาตั้งไปก็ยาวเลย
แล้วตอนนั้นพ่อทำเป็นอู่แบบไหนฮะ
ก็อู่รถบ้านวางเครื่องธรรมดาเนี่ยครับพี่
อ๋อโอเค แต่พอดีเราชอบทางด้านนี้เราก็เลยผลักดันมาทางด้านนี้
ใช่ครับ
โอ้โห น่าสนใจ ก็ คือ พอมา อย่างที่บอกตอนนี้เป็น J ไปหมดแล้ว J สามารถทำได้พันม้าขึ้น มันก็กลายเป็น สมัยก่อนมันต้องแบบต้องหาไงว่าเฮ้ยต้องใส่อะไรต้องทำอะไร
อ่าสมัยก่อนถ้าเก้าร้อยกว่าก็แปดร้อยก็หูเยอะเยอะมาก
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห
ผมว่าเดี๋ยวนี้ด้วยของเลยพี่ของก็แคมจีนก็ได้อะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าจำเป็นก็ต้องเป็น
ครับ
เป็นของแพงอย่างเงี้ยพี่บางทีลูกค้าก็จับต้องได้พี่
อ่า ครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้า ถ้าตอนเนี้ยเอ่อ สมมติว่าผมอยากทำเครื่องพันสอง ม้า ต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ใช้งบประมาณเท่าไหร่
ถ้าถ้าไม่มีอะไรเลยนะพี่ก็ต้องมีเจ็ดแสนนะ
อ่า เจ็ดแสนเหรอ
ถ้าไม่มีนะไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ครับหมายถึงว่ามาแต่ตัวรถกับเครื่อง
เพราะ ใช่ครับใช่ครับ
เจ็ดแสนนี่ไม่คือไม่รวมเครื่องนะเอาแค่แบบนั้นนะ
ใช่ครับ เพราะเดี๋ยวนี้แต่ก่อนนี้ก็ต้อง น้ำมันก็ร้อยสามสิบ
ครับ
เดี๋ยวนี้ อี แปดห้าก็
ก็ได้แล้ว
แรงได้ใช่คันนี้ก็
อืม
นี่ก็เทอร์โบแซบางแคพี่นี่อย่างเงี้ยพี่แคมจีน
ครับ ครับ
นี่ลูกเดิมก้านจีน
อ่า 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 ไปเลยได้เลยเดินได้เลย โอ้โหนะ
รถบ้านก็มีรถบ้านก็ทำตูป้าก็ทำ
<laughs> ของพระมีมีอะไรน่าสนใจมีอะไรน่าสนใจพาผมดูหน่อย
มีตูป้าสวยพี่พี่ลองดูคันนี้
แต่แต่ว่า
ทำไม่ได้ไม่ได้ตูป้า
ครับ
รถบ้านก็ทำรถบ้านเหมือนกัน ก็สวย
โอ้ อ๋อนี่เป็นเขาเรียกว่าโชว์รูม
ได้เลย
<laughs> ไว้ประกอบรถรถสวย
ไว้ประกอบรถพี่ใช่ครับ
โอ้ทำงี้ผมไม่กล้าขับเลยนะ จอดจอดโชว์ดีกว่า
เจ้าของจะไปขึ้นตึกครับ
<laughs> อ๋อ
เร่งเร่งเดี๋ยว
ขึ้นตึกก็เสาร์อาทิตย์นี้
ใช่
ใช่ไหม
หันมันเร่งทันอยู่เลย
สวยสวยสวย แล้วคันนี้รถบ้านนี่กี่ม้าครับ
อันนี้นะประมาณพันร้อยนี่ได้ประมาณนี้
พันร้อย
ใช่ครับ ลิ้นไฟฟ้าครับกล่องแม็ก
เอออินเตอร์นี่เอ้ยไม่ใช่อินเตอร์หม้อน้ำนี่คือ
WorksWeld พี่
ของไทยหรือของอะไร
ใช่ของไทยครับของโต๊ด WorksWeld ครับ
ผมดูแล้วแบบงานเขา
โอ้พี่
ตอนแรกผมนึกว่าของนอก
ความร้อนดีมากผมใช้อยู่
นะ ผมนึกว่าของนอกจริงนะตอนแรกอะผมก็เห็นเห็นไปหลายอู่แล้วนะ โอ้โห
ผมมีรถเมกันคันหนึ่งของลูกค้าก็แกก็ทำมาลงมาน้ำให้
อ่า สุด สุดสุด อินเตอร์ ขับรอเลยคันนี้
อืม
โอ้เท่าไหร่นะสิบสามคันที่จะไป
ใช่ครับที่อยู่อู่ตอนนี้อยู่อู่ อู่ท่ออะไรนี่อยู่
อ่า
ก็ที่ที่จะไปก็อยู่อู่ท่ออู่เก็บงานอยู่นิดหน่อย
ครับ
แต่ไปครบสิบสามคันแน่นอน
แล้ว ของพี่นี่เวลาที่เคยรถที่ตั้งแต่ทำมาเวลาดีสุดนี่กี่วิ
อะไรสุดก็คือคันโฟซิกครับแปดแปดศูนย์
แปดศูนย์
แล้วก็เรเดียนก็ คันอ้วนรถซิ่งครับวิ่งอยู่เก้าหก
อ่า อ่าฮะไอ้คันแปดศูนย์ไปไหม
ไปครับไปครับคันนั้นทำใหม่ทำวันนั้นฟาดที่
ยัง
Run Drag
แต่ยังไม่เคยเจ็ด
อยากเจ็บครับ อยากเจ็บเลย
<laughs> เอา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  โอเคแล้วต้องไปรอลุ้นกันครับว่า
ใช่ครับ
อ่าอู่ลุงหนวดสามารถที่จะเอารถเป็นอาซิฟิโล
ซีโร่
ใช่ไหมอาซิฟิโลลงเลขเจ็ดได้หรือเปล่า อ่าไปช่วยกันเชียร์ นะครับวันนี้ขอบคุณมากเดี๋ยวผมจะเนี่ย คนดูต้องไปดูต่อ อี พี ต่อไปก็คือ ทางนี้คืออู่โรตารี่สปิริต
สปิริตครับ ครับ
โอเค
แล้วก็ไป Run Drag เหมือนกันครับ
คือโรตารี่ก็เยอะมากนะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวไปดูกันต่อครับใน อี พี ต่อไปกับ Rotary Spirit ก็ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณพี่อ้วนมากครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ